เอาแบ่งกันสิกินอะไรคนเดียวล่ะน่าเกลียด
<laughs> เติมความหวานนะคะ นี่ค่ะ ผู้สูงวัยเดี๋ยวจะไปร้องเพลงกันนะคะ นี่ค่ะสวค่ะเพื่อนๆ
ส่งไปไหนเนี่ย
เขาแบบเขาทำคอนเทนต์เหรอ
อ้าว
YouTube YouTube
อุ้ยยี่สิบบาทอันน้ำตาลกระเจงแล้วนะ
อืม
เอาจากครูไปด่ะกินไปแล้วอัน
มีเอื้อนด้วยนะคะ
ยันอะไรเนี่ย
ฮะ ยัน ยันนัดเมตตา
อืม
พวกเล่นของกัน
<laughs>
คนมีของ
คนมีของ <laughs>
ใช่คนมีของ
แต่เขาร้องไม่ร้องเพลงหรอก
จะเลือกคนที่เธอรัก ว่า จะเลือกคนที่เขา ใจเธอ หา ลังเล ลังไหล ทั้งที่ยังมีฉัน คนที่รักเธอมากกว่า เธอกลับมองข้ามไป ใจดวงเดียวแต่มีสองทางเดิน เธอเลือกใคร ลองถามใจเธอดู ว่าเธอจะเลือกคนที่เธอรัก รัก ว่า จะเลือกคนที่เขายังรัก
เจ็บแล้วต้องจำที่เจ้าเคยทำกับอ้ายวันนั้น วันนี้จะขอเลิก ให้มีอาการถัดมารู้ไหม เมื่อจบแล้วเมื่อจากไปแล้วจะถือ ทำวันอันตรายต่อใจที่อ้ายจำไว้ นั้น เป็นอันตรายต่อใจที่อ้ายจำไว้ ชื่อนั้นคือ เธอ
ฟันนะ มาดูฟันก่อน
ยอมเล่นซื้อ
จะปวดฟันนะจะตบให้ปากเบี้ยวเลย
มาเนี่ย อย่าเลย แต่งตัวจะสั่นเด้อมาพี่มาพี่มาพี่ รักแล้ว
อืมอืมอืม
พบแล้วอยากเจ็บ
เพลงมันมากค่ะทุกคน
เสียใจ ในอดีตผ่านมากินเหล้าขาว พี่ก็ทมน้ำตาจนพี่น้องเขาด่าตายซ้ำสาฉันตัว แค่อกหักมันสิตายบ่ แบกรักพอ
พรุ่งนี้ไปบางกระสอบกับเขาเหรอ
ยัง โตัว
เปล่า เขามีแห่
บางสอบมีอะไร
เขามีแห่เราไม่ได้เกี่ยวหรอกมั้ง
อืม งานบวช ป้าแหม่มไปอะดิ
ไม่เดิน
คนเจ็บมันทรมาน
ใคร
ว่าไหมไป
<laughs> ไปทุกงานแหละ
รู้ว่าไปหมด
<laughs>
อยู่ใกล้ไม่ได้อันตราย
<laughs>
กลัวเขาว่าเอา
ในใจยังมีหลายข้อหลายคำจะเว้าให้สวง คิดไปไกลใจกวงกวงกวงก้อยกวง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 เจ็บแล้วแม่นผ่านมา ตอนน้ำตา ลูกผู้ชายมันไหล เธอรู้ไหม ว่ามันเกินบรรยายแล้ววันนี้ คนที่เคยทิ้งไป ก็หา มันจับให้เธอมันยานสันดานของเจ้าบ่เปลี่ยนอยากเวียนหาเจ็บอีกครั้ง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 ตอนนั้นเห็นยังตาย
ลำสวยเนี่ย เชียร์เชียร์
<laughs> พลอยสวยมากค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ
แมวเจ้าที่เคยทิ้งอ้าย เจ็บ แล้วถ้าไม่